เป็นตัวปี สองพันยี่สิบ เนี่ยเขาจะให้คิ้วนะครับที่ตัดกับสีตัวรถมาเป็นสีแดงแบบนี้นะครับสีก็สวยๆงามๆแบบนี้นะครับแล้วก็ด้านข้างเนี่ยเขามีติดกันล้มมาให้นะครับซึ่งกล่องใบนี้นะครับสามารถใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้เนี่ยแบบสบายๆเลยนะครับผมนี้ก็วิ่งไปอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน กว่ากิโลนะครับ สวัสดีครับวันนี้พบกับร้านรถ เอ็ม ซี มอเตอร์ไซค์มือสองนะครับวันนี้มาถ่ายคลิปรถเข้าใหม่กันนั่นก็คือเจ้า Honda Pcx 150i คันนี้จะเป็นรถปี สองพันยี่สิบ นะครับรถเพิ่งจะใช้งานมาได้เพียงแค่ หนึ่งหมื่น กิโลเท่านั้นเองเป็นรถบ้านเจ้าของมือเดียวเลยนะครับ ในเรื่องของตัวรถเนี่ยคันนี้นะครับสภาพเรียกได้ว่าสวยๆงามๆเลยเพราะว่าไม่มีรอยล้มไม่มีรอยชนแถมเครื่องยนต์ท่ออะไรต่างๆยังเป็นของเดิมๆทั้งหมดอยู่นะครับแล้วก็คันนี้จะมีการใส่ในเรื่องของแต่งมานั่นก็คือ crash bar กันล้มด้านหน้านะครับกับกล่องหลังด้านหลังนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมกันนะครับว่าคันนี้เขามีเป็นยังไงกันบ้างนะครับในเรื่องของสภาพตัวรถเนี่ยคันนี้ชุดด้านบนนะครับไม่ว่าจะเป็นกระจกมองข้างก้านมือเบรกหรือว่าตุ้มปลายแฮนด์พวกนี้นะครับจะสังเกตได้เลยว่าไม่มีรอยถลงถลอกอะไรนะครับนั่นบ่งบอกว่าด้านฝั่งนี้นะครับไม่มีรอยล้มนั่นเองนะครับแล้วก็แฮนด์ตัวรถเนี่ยยังเป็นแฮนด์เดิมๆอยู่นะครับผมส่วนทางด้านฝั่งนี้เองนะครับก้านมือเบรกนะครับแล้วก็ตุ้มปลายแฮนด์นะครับสวยงามเหมือนกันทั้งสองฝั่งเลยนะครับผม ในเรื่องของชิลด้านหน้านะครับอันนี้ก็ยังจะเป็นชิลเดิมๆที่ติดมาจากทางโรงงานนั่นเองนะครับเป็นชิลเดิมอยู่นะครับแล้วก็คิ้วตรงนี้นะครับถ้าเป็นตัวปี สองพันยี่สิบ เนี่ยเขาจะให้คิ้วนะครับที่ตัดกับสีตัวรถมาเป็นสีแดงแบบนี้นะครับระบบไฟด้านหน้านะครับเขาจะเป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี นะครับก็คือเป็นความสว่างแสงสีขาวเลยนะครับผมมีไฟ daytime นะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวพวกนี้นะครับผมตัวกรอบไฟนะครับทั้งสองด้านนะครับไม่มีรอยตำหนิรอยแตกร้าวนะครับผมในเรื่องของบังโคลนตัวรถเองนะครับด้านหน้านะครับไม่มีรอยถลงถลอกอะไรนะครับบังโคลนก็ยังสวยงามตามปกตินะครับเรียกได้ว่าสีสันเนี่ยของตัวรถยังเงาเงาปกติเลย ในเรื่องของระบบเบรกรถคันนี้นะครับเขาจะเป็นระบบเบรก combined brake นั่นเองนะครับหน้าดิสหลัง drum นะครับผมปั๊มด้านหน้าให้มาสาม pot นะครับผมในเรื่องของจานเบรกเนี่ยเนื้อผิวสัมผัสของจานก็เรียบเนียนตามปกตินะครับแล้วก็มาพร้อมกับล้อแม็กขอบ สิบสี่ เดิมโรงงานแบบนี้นะครับผมส่วนยางรถนะครับคันนี้นะครับดอกยางสภาพก็คือยังสวยงามตามปกตินะครับดอกยางร่องลึกนะครับมองเห็นได้แบบชัดเจนเลย คราวนี้เรามาดูกันในส่วนของชุดสีด้านข้างตัวรถกันนะครับอ่านี่ชุดสีก็สวยๆงามๆแบบนี้นะครับแล้วก็ด้านข้างเนี่ยเขามีติดกันล้มมาให้นะครับเป็นของ Motowolf นะครับผมอ่านี่ก็เป็นของแบรนด์ดังนะครับติดมาให้ถึงประมาณกลางของตัวรถประมาณนี้นะครับไอชิ้นนี้เนี่ยจะช่วยในเรื่องของรถที่มีการล้มแปะมานั่นเองนะครับก็คือสมมุติเราตั้งขาตั้งไม่ดีอย่างเงี้ยนะครับผมรถล้มนะครับไอ้เจ้าชิ้นเหล็กนี้เขาก็จะรับน้ำหนักเอาไว้แทนให้นะครับทำให้ตัวสีรถเนี่ยไม่เป็นลงเป็นรอยนะครับแล้วก็ชุดสีทางด้านหลังเองนะครับก็สวยงามตามที่เห็นเลยนะครับชุดสีค่อนข้างที่จะเงาแบบนี้นะครับโลโก้อะไรต่างๆเห็นได้ชัดเจนนะครับ ส่วนท่อรถคันนี้นะครับยังเป็นท่อเดิมๆนะครับทั้งเส้นเลยนะครับอ่านี่ดูได้จากสีคอท่อรถอะไรต่างๆนะครับคันนี้ก็จะเป็นของเดิมๆทั้งหมดนะครับผม รวมแม้กระทั่งนะครับโช้คอัพด้านหลังเองนะครับอ่าสองต้นนะครับก็จะเป็นโช้คอัพเดิมๆมาจากทางโรงงานนะส่วนดอกยางด้านหลังนะครับอ่านี่ก็จะสวยงามเหมือนกับล้อหน้าเลยนะครับดอกยางร่องลึกนะครับผมแล้วก็ด้านท้ายนะครับในเรื่องของบังโคลนนะครับหรือว่าไฟท้ายอะไรต่างๆเนี่ยก็ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะครับ ในส่วนของรถคันนี้นะครับของแต่งที่เขามีติดเพิ่มเติมเข้ามานะครับนั่นก็คือเจ้ากล่องหลังชิ้นนี้นั่นเองนะครับอ่านี่ก็จะเป็นของกล่องชาร์จนะครับผม ซึ่งกล่องใบนี้นะครับสามารถใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้เนี่ยแบบสบายๆเลยนะครับผมอ่ากล่องค่อนข้างที่จะมีขนาดใหญ่นั่นเองนะครับ ในส่วนของชุดสีด้านข้างตัวรถฝั่งนี้นะครับอาจจะเห็นได้เลยว่าชุดสีเนี่ยเงาเหมือนกันเลยนะครับแล้วก็กรองอากาศนะครับชุดข้างอะไรต่างๆของรถคันนี้ก็ยังจะเป็นของเดิมๆทั้งหมดอยู่นะครับผม ชุดสีทางด้านนี้นะครับสวยไม่แพ้กับด้านนั้นเลยนะครับใหม่เหมือนกันนะครับผมแล้วก็ตรงจุดคอนโซลกลางนะครับอ่านี่จะเห็นได้เลยว่ากระป๋องกระเป๋านะครับชุดสีก็ค่อนข้างที่จะเงาสติกเกอร์อะไรต่างๆยังมีติดมาด้านมีให้ครบนะครับ เกะด้านหน้าซ้ายนะครับจะมีช่อง power outlet นะครับเอาไว้ชาร์จโทรศัพท์มือถือได้นะครับและถ้าเกิดสมมติว่าเราอยากจะเปิดฝาถังน้ำมันนะครับหรือว่าเปิดใต้เบาะเราเพียงแค่กดปุ่มนี้หนึ่งทีนะครับกุญแจรถจะต้องอยู่ใกล้ๆกับตัวรถด้วยนะบิดมาทางขวาหนึ่งครั้งนะครับกดด้านบนจะเป็นการเปิดฝาถังน้ำมันตรงนี้นั่นเองนะครับผมอ่านี่เราสามารถที่จะเติมน้ำมันโดยที่ไม่ต้องลุกลงจากตัวรถได้ ในส่วนของการเปิดเบาะนะครับก็ง่ายๆเลยนะครับเพียงแค่กดปุ่มด้านล่างตรงนี้นะครับอ่านี่แล้วเราก็มาเปิดเบาะกันได้นะครับเบาะรถเนี่ยคันนี้นะครับค่อนข้างที่จะใหญ่เลยนะครับสามารถใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้หนึ่งใบนะครับอ่านี่แล้วก็จะเหลือพื้นที่ในการเก็บของตรงจุดนี้อีกนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับผม ในส่วนของเลขไมล์รถตัวตัวรถคันนี้กันนะครับคันนี้รถใช้งานมาไม่เยอะนะครับเป็นเจ้าของมือเดียวนะครับรถบ้านไมล์แท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีการกลับกอไมล์นะครับอย่างคันนี้ก็วิ่งไปอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน กว่ากิโลนะครับตัวหน้าจอเนี่ยสามารถบอกเราได้ตั้งแต่นะครับค่าเฉลี่ยของน้ำมันความเร็วเวลาแล้วก็สถานะน้ำมันนั่นเองนะครับแล้วก็สามารถที่จะดูทริปได้นะครับประมาณนี้นะครับผม ตัวระบบรถนะครับเขาก็จะมี idling มาให้นะครับไฟฉุกเฉินนะครับผมอ่าปุ่มสตาร์ทนะครับแล้วก็ไฟสูงไฟต่ำแต่ไฟเลี้ยวก็จะอยู่บริเวณนี้ คันนี้ก็จะมีติดตะขอแขวนกับข้าวตรงนี้เพิ่มมาให้อีกหนึ่งจุดนะ เดี๋ยวเรามาดูกันในเรื่องของระบบไฟตัวรถกันก่อนนะครับอ่านี่เพียงแค่เปิดสวิตช์กุญแจรถขึ้นมานะครับอ่านี่เห็นไหมไฟด้านหน้าเขาก็จะติดขึ้นมาหล่อๆให้แบบนี้เลยมีไฟ daytime นะครับแล้วก็ไฟด้านหน้าเป็นแสงสีขาวแบบนี้นะครับผม ในเรื่องของไฟสูงนะครับถ้าเราเปิดไฟสูงเขาก็จะติดตรงกลางเพิ่มขึ้นมาแบบนี้นะครับอ่าหล่อๆเลยนะครับเดี๋ยวอันนี้นะครับผมจะเปิดเป็นไฟฉุกเฉินนะครับเพื่อที่ว่าจะเช็คไฟเลี้ยวไปเลยนะครับพร้อมๆกันนะครับนี่เห็นไหมเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับหล่อๆเลยนะครับเวลาไปจอดที่ไหนนะครับเปิดแบบนี้นะครับก็คือดูหล่อมากๆนะครับ ในส่วนของด้านท้ายเองนะครับไฟท้ายก็ติดหมดนะครับไฟเลี้ยวติดเหมือนกันนะครับเดี๋ยวจะลองกำเบรกให้ดูนะครับ นี่กำเบรกติดได้ง่ายๆแบบนี้นะครับส่วนคราวนี้เรามาลองฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับแต่ก่อนสตาร์ทนะนี่ก็จะเอามือนะครับแตะคอท่อให้ดูอย่างนี้นะครับว่าเครื่องเย็นๆสามารถที่จะจับคอท่อได้นะครับแล้วก็ขออนุญาตเอามือกำเบรกข้างซ้าย อ่ารถสตาร์ทติดได้ง่ายๆในทีเดียวแบบนี้นะครับผม อันนี้คือเครื่องยนต์สตาร์ทติดเรียบร้อยนะครับสังเกตได้เลยว่าหลังจากที่ผมกดปุ่มสตาร์ทเสร็จเนี่ยนะครับผมเดินถอยห่างออกมานะครับให้ดูเลยว่าเครื่องยนต์นะครับอ่าเนี่ยเขาจะเดินเบาได้แบบนี้เลยนะครับเราคงไม่อยากขี่มอเตอร์ไซค์นะครับไปจอดตามสี่แยกแล้วต้องมาคอยเร่งคันเร่งตลอดเวลานะครับอ่าไม่รู้ว่ารถเครื่องยนต์จะดับอีกเมื่อไหร่นะอันนี้ก็คือทำให้เห็นเลยว่ารถเนี่ยผมไม่จำเป็นต้องบิดคันเร่งเพิ่มเติมนะครับเขาสามารถที่จะเดินเดินเบาได้ตามปกตินั่นเอง ในส่วนของเสียงเครื่องยนต์หรือว่าเสียงท่อนะครับก็จะประมาณนี้ นี่เสียงเครื่องเงียบๆนะครับลองเร่งเครื่องกันสักนิดนึง คันเร่งบิดติดมือนะครับอ่าให้ดูด้านบนบ้าง อ่านี่คันเร่งบิดติดมือแบบนี้เลยนะครับเซ็นเซอร์วัดความเร็วอะไรต่างๆก็ขึ้นตามปกตินั่นเอง คราวนี้นะครับเรามาสรุปคะแนนตัวรถคันนี้กันนะครับผมจากที่รีวิวให้ลูกค้าได้รับชมเนี่ยจะเห็นได้เลยว่ารถคันนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะสภาพสวยงามเลยนะครับไม่มีรอยล้มไม่มีรอยชนนะครับคันนี้ผมตีคะแนนให้นะครับอยู่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละกันนะครับแล้วก็ส่วนเรื่องราคาขายนะครับคันนี้ผมตั้งราคาขายให้อยู่ที่
หกหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท
ราคานี้นะครับผมผมรวมการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีก่อนที่จะส่งมอบรถคันนี้ให้กับลูกค้านะครับผมแล้วก็ตัวรถเนี่ยผมมีการรับประกันเครื่องให้อีกสามสิบวันนะครับแล้วก็มีการรับประกันเกี่ยวกับการโอนให้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมและถ้าเกิดหากใครนะครับอยากจะให้ทางร้านไปจัดส่งนะครับที่ร้านก็มีบริการส่งให้นะครับทั่วประเทศไทยเลยไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ในกรุงเทพหรือว่าอยู่ต่างจังหวัดสามารถจัดส่งให้ได้หมดและก็รองรับการเก็บเงินปลายทางที่หน้าบ้านของลูกค้าเองด้วยนะครับผมหรือถ้าเกิดหากใครอยากจะเข้ามาดูรถคันจริงด้วยตัวเองก่อนนะครับก็สามารถเข้ามาได้เลยที่ซอยเพชรเกษมเจ็ดสิบเจ็ดหากมาไม่ถูกนะครับโทรหาได้เลยที่เบอร์มือถือ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์ สาม เก้า หก หรือจะ add ไลน์ร้านมาก็ได้ที่ ไอ ดี ไลน์ แอท ไซน์ เอ็ม ซี หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง มีตัวแอดนำหน้าด้วยลูกค้าสามารถทักไลน์เข้ามานะครับเพื่อขอดูรูปรถคันเพิ่มเติมสอบถามวิธีการสั่งซื้อสั่งจองหรือถ้าเกิดหากใครอยากจะขายเจ้า PCX แบบนี้นะครับหรือว่าจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์รุ่นอื่นนะครับก็สามารถส่งรูปรถมาตีราคาซื้อขายได้ผมประเมินราคาให้ฟรีไปรับรถให้ถึงหน้าบ้านพร้อมกับการจ่ายเงินสดให้ทันทีแล้วก็ทางร้านนะครับจ่ายเงินสดให้ก่อนที่จะยกรถขึ้นหลังกระบะนะครับผมเรียกได้ว่า safe เพื่อความปลอดภัยให้กับตัวลูกค้าเองนะครับผมแล้วก็ตอนนี้นะครับรถที่ร้านนะครับจะมีให้ได้เลือกซื้อมากกว่า เก้าสิบ คันเลยลูกค้าสามารถเข้าไปดูได้ผ่านหน้าเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม ซี มอไซค์ ดอท คอม และก็ สามารถที่จะติดตามดูผลงานซื้อขายกันได้ผ่านช่องทาง Facebook โดยใช้ชื่อเพจว่า MC MOCYC นั่นเอง ถ้าเกิดหากใครอยากจะรับชมคลิปวิดีโอรถสวยๆแบบนี้นะครับผมอย่าลืมที่จะกดติดตามช่อง YouTube ช่องนี้กันเอาไว้ด้วย เพื่อที่ว่าจะได้ไม่พลาดรถสวยๆจากทางร้านเรานั่นเอง เพราะว่ารถที่ร้านนะครับจะเป็นรถบ้านแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์จะไม่ใช่รถที่ประมูลมานะครับไงวันนี้ก็ขอฝากเจ้า pcx 150 คันนี้เอาไว้เป็นตัวเลือกเพิ่มเติมอีกหนึ่งคันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ